เราทันผสมวันนี้เข้ากับมาเบิงผูู้นํำในแต่ละประเทศที่ได้เข้าห่วมกองผสมสุดยอดอาเซียนครั้งที่44ในะ45ที่นครวิ่งจันทร์ระวังวันที่เก่า11ตุลา2 0 2 4นีเจ้าที่เห็นตอนนี้ก็คือทานแอนโทนีบริงเกนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาในส่วนที่มาเยี่ยมยามโซบบบลาว่านรัฐมนตรีแมน จะยืนยันถึงการสนับสนุนโซโปลาวในการเป็นประธานอาเซียนและมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมเสริมสร้างความห่วงม,มือแบบความร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกาและโซโปลาว Welcome back to Laos U.S. Secretary of State Antony Blinken during his time in the l a o PDR Secretary Blinken will r e f o r m U.S. support for the l a o PDR ASEAN Chair, y e a r and c o m m i t s f u ฟ u r เ t อ g i n Training The U.S. l a วเ p r r c o m p r e h e n s i ชิ i พาร์ r เนอร์ชฐานนายรนกรัฐมนตรีสิงคโปร์เดินทางมาสซเราวด้วยสายการบินล,ลาวแอร์ไลน์ถือว่าเห็ดให้หลายคนซึ่งส้มเมื่อเห็นฐานโรเรนบองนายกสิงคโปร์เดินทางมาสซเราด้วยเพื่อบินสายการบินลาวเพรเป็นการแสดงถึงความเสื่อมันในมาตรฐานการบริการและเป็นการ เผยแพร่สายการบินให้เป็นที่หู้จักหลายขึน้นในสายตาสาวโลก ยตด V.I.P. ของทางโซโปูจินสหายดีเสียงนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐภาษาจีนพร้อยคณะก็ได้เดินทางถึงนครนวิงจันท์ในเมือวันทีเก่าตุลาสองพันสี่นี้สหายเพชรพมพิพักรัฐมนตรีกระทรวงแผนการในการท่องเที่ยวท้งเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศพร้อมด้วยคณะจากไฟล่าและสถานเอกอักครสทูตแห่งโซโปูจินประจำโซฟูราบให้การตอนรับย่างอบอุ่น และสมเกียเจ้าแน่นอนท่ประโสมนีคือท่านนั่งแพทองท่านศินวัตรนานยกรัฐมนตรีแห่งราชนาจาักรไทย้อมด้วยคณะในเดินทางถึงสนามบินสกุลวัตไตนครวิ่งจันทร์ในตอนบ่ายของวันที่8ตุลานีโดยมีท่านนั่งใบคําคติญา รัฐมนตรีกระทรวงให้งานและสวัสดิการสังคม้อมทางเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศ้อมด้วยคณะในห้ยการตอนหับยางอบอุน่นแล้วก็สมเกียรต เจ้านี้ถือว่านยนพิเศษของทางเกาหลีใตย้ยนพิเศษของพระนธานยุนซอกยอนพัฒนาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีเจ้านี้ถือว่านยนว i p พของทางสมเด็จสุนตาฮาจีรัศนานโบนเกียแห่งบรูไนาดารุสรามพร้อมด้วยพระโอรสสมเด็จฝ่าายอัป,ปรุณมาทินที่ได้กลับมาเยี่ยมยามสบูราอีกเัหนึงในครั้งนี้ที่ตาม สด็จพอเพื่อมาห่วมประชุมอาเซียนที่นครหลวงวิงจันทร์สุโขาวเจ้านี้ก็เมนยนต์พิเศษแบบโบอิกระซีเจ,เจ็ของโซปจ,จีนเอชไชน่านำพาปพนาธานลีเสียงนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชา,าส่วนจีน,นเดินทางถึงสนามบินสรรกนากลวัดไตในตอนค่ำวันที่เก่าตุลาคมศตรสีนี้เพื่อเข้าห่วมกองประชุมคูเจนาจาอาเซียนและอาเซียนบวกสามกองประชุมอาเซียนจีนครั้งที่เจ็ในระวางวันที่เก่าห้าสิบสองตุลาคมศตสีนี้ ชาที่ทประชมเป็นอยู่ตอนนี้เมนยนของทางสมเด็จกุลมาเนตนายกรัฐมนตรีแห่งราชนาจักรกัมพูชยพร้อมด้วยคณะในวันธุ์าก,ก็ได้เดินทางเข้าร่วมกองประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่44และ45หทีหน่นครวิวงจันทร์เวียดนามแอรน์เจ้านี้ที่ว่าเป็นยนของทางทานนายกรัฐมนตรีฝามบิงมิงพร้อมด้วยคณะผู้แทนขันสูงเวียดนามได้เดินทางเึงนควิวงจันทร์ด้วยเที่ยวบินพิเศษแอร์บัส a 3 5 0 เพื่อขาววมกวับประชุมสุดยอดอาเซียนเจ้านี้ถือว่าเป็นยนต์ของทางประเทศอินเดียทานนัมบรินทาโมรีนายรัฐมนตรีแหง่งสาธารณรัฐอินเดียในเดินทางเทนครนรวิงวจันเพื่อเยี่ยมจามและเขาววมกวับประชุมสุดยอดอาเซียนขังที่44-45และอาเซียนกับครูห่วงเจรจาเจ้านี้ถือว่าเป็นยนต์จากประเทศญี่ปุ่นทานอิซิบะซิงเงรุนายรัฐมนตรีญี่ปุนนนน่น ถือว่าก่อน,นเดินทางเขามาห่วมกับประสุ่มสุดหย่อนอาเซียนญี่ปุ่นครั้งที่เซาเทและกาล่าญี่ปุ่นก็ถือว่ามีการยงกระดับการพัวพันหัวมือขืนเป็นคูห่วมยุทธศาสตร์ขอบด้านเจ้าท่านนายกรัฐมนตรีแคนาดาพร้อมด้วยดูกไส้เดินทางถึงนงครวิงจันทร์ในตอนเสาร์ของวันที่1 0ตุลาคม24น,นี่ท่านจัสตินทูโรนายกรัฐมนตรีแคนาดาพร้อมด้วยลูกไส้ก่อนเดินทางมาถึงสนามบินสกุลวัตเต นคนวิงจันเพื่อของความกบประสมสุดยอดอาเซียนค้งที่4 4 4 5หได้บรรดากบประสมปินอ่อมต่างๆจองสำหรับเที่ยวบินที่ว่ามาที่นคนวิ่งจันในครางนี้แอดมินกัสามาสั่งร่วมได้เพียกโทนี่ก่อนท่านผู้ชมฉะนั้นก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ว่าแอดมินเองก็ยังบ่ท่านได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเถ่อเนื่องจากว่าเฮายังบ่ท่านเด้ครับรู่เกี่ยวกับ้อมูลต่างๆพร้อมด้วย กับผู้ภาประกอบโดยเฉพาะแมนเที่ยวบินต่ละเทียวติวามาลงทีสนาบบินสักกลวัวไตเพื่อเขาห่วมงานกองชสมสุดยอดอาเซียนครั้งที่44 45หที่จัดขึ้นว,วันที่เก่าตุลาโซม2เซ4ีเมื่อนี่ก็ถือว่าเป็นมือสุดท้ายแล้วทำผสมสำหรับกองปรชสมสนัน้นต่อไปนี้แอนดมบินเองก็มีแต่หท่านบึงบรรยากาศจากการปรชสมและการห่วมงานต่างๆของทางผู้นำสุดยอดอาเซียน

chúng tôi xem khen đẹp hơn nhiều ác ăn cùng kiao được vì lâu ổng phát là mưa sống mà, là nước vun chỉ nù lên yên cả nào. Mother, m o t h mother, m o t h e o t h e r mother, mother, m o t h t r mother, m o t h e mother, m o t h m o mother, h o t h e r m o t h e m o t h e งามมีายสนเข่าแล้วไรเท่ากันเข้าเป็นแม่นําของสายเดียวคนเราจะอยู่แห่งไหนหักแมงกันไว้เหมือนลูกแม่เรวอย่าอยูเด้อเส้นแดนค่าเดียวหากกันคงเกี่ยวเด้อพี่ดองปีหม่อฮักกันกันมาบ้าสมมาพอเม แลคนที่ดูแลเลียงลูกจนใหกาหนาวคือเป็นมือสันสันนี้เป็นปาเม่ของคนส่วนลาวแล้วแตงพระขวันพะเฒ่าเจ้าหวงต้องเข้าถูกแก่เดินฝันมานิมานิลันเอไมมานมานิลฝันมานมานิล เขาขานเขาเล่าเฮานั้นหักสงบคงเงียแดนดินทิ่นจำปาสงสารยาข้าวเียาเสียงแขงธรรมชาสวยงามแห่งอาบน้ำใสใสลงพัาเย็นพัดมาแล้วบ่ยากะตกลุมหาเมได้มาเห็นยังมีหลายบ้นที่เป็น 莫来得罗，依靠三军。嗯 นซึ้ง,งบุญบังไฟอยู่เดนใดจะเหมือนเมืองเราแม่น้ำที่มีหลายสายเหมือนด่างลาวไม่ไหลส้นเท้าเลีล้ยวไหลเต่ากันเท้าเป็นแม่น้ำของสายเดียวคนลาวจะอยู่แห็นใดหากแป็นกันไม่เหมือนลูกแม่เดียวอย่าลืมเดือดเส้นแขนเด่นเทาเหนียวอาการก้มเกี้วยวเธอพี่น้งองอ

เป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจ ิทินจําปาสงสารนาเขาเสียงแขนธรรมศาสสวยงามแหงอาบน้ําใสใส่ลมพเใครมาแล้วอยากจะตกลหา